สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบบอยนะครับจากช่องผีเสื้อฟิล์มนะครับ ตอนนี้นะครับแมงกะบี้ก็ยังอยู่ที่นะครับรีสอร์ทนะครับที่พักนะครับเพราะว่าผมเช่าไว้3คืนนะครับผม ครับก็ตอนนี้นะครับแมงกะบี้ก็คือรอนะครับ รอถ่ายลิเกนะครับรุ่งฟ้ากฤษฎาบารมีนะครับ วันที่ 18 กรกฎาคมนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะดูตารางงานนะครับ วันที่ 18 นะครับ เจอกันที่นะครับวัดใหม่นะครับ สุประดิษฐารามนะครับ หรือวัด พระศิวลีองค์ใหญ่นะครับ ผมอยู่ที่อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมนะครับ ก็วันพรุ่งนี้แล้วครับทุกคน นะครับ วันพรุ่งนี้แล้วนะครับ ที่จะได้ไปถ่ายลิเกรุ่งฟ้ากฤษฎาบารมีนะครับ ไม่มีน้องนุ่นมารับเชิญนะครับ ทุกคน นะครับ ไม่ได้มีน้องนุ่นมารับเชิญนะครับ น้องนุ่นนะครับ จะมาวันที่ 20 กรกฎาคมนะครับ คือที่นครปฐมเนี่ยรุ่งฟ้าน่ะกฤษฎาบารมีมีงาน3คืนเลย ก็คือคืนวันที่ 18 19 แล้วก็ 20 นะครับ น้องนุ่นมาวันที่ 20 นะครับ ทุกคน แต่ว่าคืนนี้ FC นะครับ รับชมไลฟ์สดนะครับ ทางกลุ่มปิดได้เลยนะครับ แต่เราต้องไป สมัครกลุ่มปิดก่อนนะครับ เดี๋ยวแมงกะบี้ก็จะไปสมัครด้วยนะครับ ทุกคนนะครับ ที่เพจ ลิเกรุ่งฟ้ากฤษฎาบารมีนะครับ FC เข้าไปสมัครกันนะครับ ทุกคน จะได้รับชมไลฟ์สดพร้อมกันนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้ไปนะครับ ถึงผมไปเนี่ย ผมก็ไม่ได้ไลฟ์สดนะครับ เพราะว่าเขามีกลุ่มปิด นะครับ ถ้าเกิดว่ามีกลุ่มปิดเนี่ย เราไม่สามารถไลฟ์ได้ ถ้าเราไลฟ์เนี่ยนะครับ เขาก็ขาดรายได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็คือให้ทาง คณะลิเกเขาได้ไลฟ์กลุ่มปิดนะครับ จะได้มีรายได้เข้าทางคณะ นะครับ ส่วนผมก็รอวันที่ 18 กรกฎาคมนี้ครับ ทุกคนรอได้ครับ จะถึงแล้วนะครับ พรุ่งนี้ก็ถึงแล้วครับ ซึ่ง หอพักนะครับ ห้องเช่าที่ผมเช่าอยู่เนี่ย ห่างจากวัดใหม่นะครับ ประมาณ 13 กิโล นะครับ ก็ ไม่ไกลเท่าไหร่นะครับไม่ไกลเท่าไหร่เพราะว่าเรามีมอไซค์เนาะนะครับ เราก็ขี่ไปได้นะครับ ก็ใช้เวลานิดนึงนะครับ ก็แมงกะบี้ก็อยู่ห้องนี้นะครับ ได้แค่ 3 วัน เพราะว่า มีคนจองห้องพักที่นี่วันที่ 19 นะครับ ก็เสียดายนะจริงๆอยากอยู่ถึงวันที่ 19 นะครับ แต่คราวนี้ มีคนจองแล้วนะครับ วันที่ 20 นะครับ เดี๋ยวบอกตารางวันที่ 19 ด้วยนะครับ 19 กรกฎาคมน่ะเขาเล่นที่ หมู่บ้านลำพญาธานีนะครับ ตำบลลำพญาอำเภอเมืองนครปฐมจังหวัดนครปฐมนะครับ เล่นในเมืองนะครับ แล้วก็วันที่ 20 นะครับ งานยกช่อฟ้านะครับ วัดทับหลวงนะครับตำบลทับหลวงอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมเหมือนกัน นะครับ วันที่ 20น้องนุ่นมานะครับ วันที่ 19นะครับแมงกะบี้ก็ต้องหาที่พักใหม่ นะครับ เพราะว่าที่นี่มันเต็ม เขาจองไว้นะครับ แล้วก็วันที่ 20อันนี้เพื่อผมลองจับ GPS ไปมันก็อยู่ไกลกันอยู่นะครับ แต่คราวนี้เดี๋ยว ผมลองดูอีกทีนึงว่า คือผมเนี่ยจะต้องหาที่พักเอาไว้รอนะ เพราะว่ามันอยู่ในอำเภอเมือง นะครับ คืออำเภอเมืองกับอำเภอนครชัยศรีอยู่ห่างกัน ไกลอยู่นะครับ ไกลอยู่ นะครับ เพราะฉะนั้นคือถ้าเราพักแถวนี้แต่เราต้องขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปที่อำเภอเมืองอ่ะมันไกลมาก เพราะฉะนั้นเราก็ต้องไปหาที่พักในเมือง นะครับ มันจะได้สะดวกต่อการถ่ายคลิปไลฟ์สดเวลาเรากลับมา เพราะว่า ลิเกเลิกประมาณตี 1นะครับ กว่าจะ มีการถ่ายรูปนะครับ แล้วก็กว่าจะเดินทางกลับมาถึงห้องตี 2กว่าจะได้นอนก็ตี 3นะครับ ก็ถือว่าดึกนะครับ ก็มีคืนนี้ผมไม่ได้ไลฟ์ผมก็ไลฟ์พูดคุยกับ FC แล้วก็มีไลฟ์ค่ำคืนคืนนี้เนาะ แล้วพรุ่งนี้เช้าก็มีไลฟ์พูดคุย1ชั่วโมงนะครับ แต่ถ้าเป็นพรุ่งนี้ช่วงเย็นเป็นต้นไปเนี่ย ก็คือเราไลฟ์ที่งานแล้วนะครับ ที่วัดใหม่สุประดิษฐ์แล้วนะครับ ก็คือยาวเลยครับ ก็ตั้งใจว่าจะไปไลฟ์ตั้งแต่5 โมงเลยนะครับ ก็คือเดี๋ยวจะต้องชาร์จนะครับ เนี่ยผมชาร์จอยู่นะครับ power bank นะครับ นี่ ชาร์จให้มันเต็ม นะครับ พอชาร์จเต็มแล้วก็จะได้ไป ทำคลิปที่โน่นนะครับ ผมก็จะเสียบชาร์จนะครับ อันนี้ก็น่าจะเต็มแล้วแหละ ก็ตารางตามนี้นะครับ ทุกคนนะครับ คือผมก็ตามลิเกได้อีก4วันนะครับ18 19 20แล้วก็วันที่21นะครับเรียงกันเลยนะคือไม่มีพักเลยนะ18 19 20 21 4วันรวด FC เป็นหมีแพนด้าแน่นะครับเพราะว่าไลฟ์สดผม4วันรวดนะครับก่อนที่ผมจะเดินทาง กลับไปเพชรบูรณ์นะครับเพื่อที่จะไปทำโรงทานเลี้ยงอาหารเด็ก มื้อกลางวันนะครับที่เพชรบูรณ์นะครับ แล้วหลังจากนั้นถ้าเสร็จจากเพชรบูรณ์ผมก็จะเดินทางกลับไปที่บ้านผมก็คือกำแพงเพชร นะครับ เดี๋ยวเรารอ ชมไลฟ์สด ครั้งต่อไปที่แมงกะบี้จะเดินทางก็คือเดือนสิงหาคม นะครับ ก็อย่างที่ผมได้บอกกับ FC ไปนะครับว่า ถ้าเข้ามาในกรุงเทพนะครับในเขตปริมณฑลเนี่ย นนทบุรีปทุมธานีนครปฐม สมุทรสาครสมุทรสงครามสมุทรปราการเนี่ยคือผมไม่ได้มาโซนนี้แล้วนะครับเพราะว่าอันตราย รถเยอะครับรถใหญ่เยอะวิ่งกันเยอะแยะไปหมดนะครับ ถนนไม่ค่อยดีครับผิวถนนไม่ค่อยดีด้วยนะครับคือผมจะไม่ขี่มอเตอร์ไซค์มานะ ก็คือเราก็รอชมทางไลฟ์สดทางช่องอื่นไป ระหว่างที่ผมไม่ได้มาในเมืองนะครับ อันนี้คือผมลองมาสักครั้งหนึ่งไง ผม ไม่เคยขี่รถมอเตอร์ไซค์เข้ามาถึงกรุงเทพนะ ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่ได้ขี่เข้ามานะครับแล้วก็ได้รู้ว่า มันลำบาก <laughs> ลำบากครับรถเยอะ ขับยาก นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ผมตามถ่ายตามต่างจังหวัด จะสะดวกกว่านะครับ ก็อยู่บ้านบ้างนะครับตามไปถ่ายหน้างานบ้างประมาณนี้นะครับเพราะว่าเราต้องดูงบประมาณของเราเพราะว่าการตามตลอดเนี่ยก็คือมันมีค่าใช้จ่ายสูงนะครับอย่างที่ผมมาในเมืองเนี่ย ค่าพักค่ารีสอร์ทแพงนะครับยิ่งในเมืองกรุงเทพเลยนะครับ เป็นพันนะครับ นะค่าห้องพักเป็นพันนะครับ เพราะฉะนั้นคือเรามีค่าใช้จ่ายไงแต่ถ้าเกิดว่าเรามีรถยนต์อ่ะเราก็สามารถนอนในรถยนต์ได้แต่ผมไม่มี นะครับผมก็เอาตามที่ผมทำได้เท่าที่ผมทำได้เนาะ นะครับ วันนี้นะครับแมงกะบี้จะไปไหนบ้างนะครับก็ว่าจะไปกินข้าวนะครับที่โลตัสศาลายานะครับก็คืออยู่ใกล้ๆผมนะครับ โลตัสศาลายานะครับอยู่ห่างจากผม ไม่กี่กิโลเองนะเนี่ยผมจับ GPS ก่อน นะครับ เนี่ยผมจับ GPS ให้ดูนะครับ อ๋อโอเค โลตัสศาลายานะครับห่างจากที่ผมเช่าอยู่ประมาณ5 กิโลครึ่ง ใช้เวลาแค่9 นาทีก็ถึงแล้ว คือตรงเนี้ยผมอยู่ใกล้โลตัสศาลายาแล้วก็อยู่ใกล้เซ็นทรัลศาลายานะครับทุกคน ก็ได้ทั้งโลตัสได้ทั้งเซ็นทรัลนะครับวันนี้นะครับผม ก็เดี๋ยวผมทำคลิปนี้นะครับเป็นคลิปแรกก่อนเพราะว่าเราก็ต้องมีคลิป ให้ FC รับชมกันในช่องนะครับจะได้มีรายได้ นะครับ คือหลักๆของ YouTube เนี่ยที่ผมได้ส่วนมากจะเป็นที่คลิปมากกว่าไลฟ์สดนะครับทุกคน นะครับเพราะฉะนั้น FC ก็ช่วยรับชมคลิปให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวไป โลตัสเสร็จเนาะนะครับว่าจะไป ถ่ายที่วัดใหม่สุประดิษฐารามให้ FC ได้ดูกันนะครับ ว่าลิเกเนี่ยจะเล่นที่นี่ นะครับ FC ก็จะได้รู้ว่าอ๋อมันเป็นอย่างนี้วัด ใหม่สุประดิษฐ์อยู่ตรงนี้ นะครับ ผมก็ มารอเลยนะทุกคนนะครับ เพราะว่าเราไม่สามารถที่จะ ไปที่ผับ นาวาติดลมได้นะครับ เพราะว่า เรื่องอันดับหนึ่งก็คือที่พักแพงมาก แล้วก็ ระยะทางไกลครับ จากนครปฐมไป รังสิตไกลครับ ก็เลยเลือกที่จะมารอที่นครปฐม3วันโอเคกว่า นะครับ ก็ทำให้เราไม่เหนื่อยด้วย แล้วก็หลาย ๆ อย่าง ประหยัดค่าน้ำมัน ประหยัดค่าที่พักนะครับ คืนนี้ผมก็อยู่เป็นคืนที่2แล้วนะครับสำหรับ ที่อำเภอนครชัยศรี นะครับ จังหวัดนครปฐมนะครับ พรุ่งนี้อดใจรอกันอีกนิดนึง ได้รับชมแน่นอนไลฟ์สด ผมไลฟ์ตั้งแต่เย็นเลยนะครับ ก็ลองดูครับ จะไลฟ์เป็นช่องแรกเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะไลฟ์เป็นช่องแรกเลยนะครับ ก็ไม่ให้ FC พลาดการรับชมไลฟ์สดนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะชาร์จ นะครับ power bank ให้เต็มนะครับ ทุกคน อ่ะยังไงทุกท่านที่เข้ามาแล้วนะครับ เข้ามารับชมคลิปนะครับ ก็ขอให้กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ